โอ้ สุดยอดแท้เจ้า ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง K N A Channel นะครับ วันนี้นะครับผมได้สั่ง พัสดุนะครับ เป็นน้ำยา ขจัดคราบโครเมียมนะครับ จากเพจเพจเพจหนึ่งนะครับ ในทาง เฟซบุ๊ก นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง กล่องส่งมาจาก บริษัท ค่ายแดงนะครับ สภาพกล่องมาก็ เป็นงี้นะครับ ผมยังไม่ได้แกะนะครับ สภาพกล่องเป็นงี้นะครับ นี่รอยยังไม่ได้แกะนะครับ เทปยังไม่ขาด ส่งจากค่ายค่ายแดงนะครับ กล่องก็จะ บุ๋มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเปิดกล่องนะครับ
ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะครับ
จะมาดูด้านในนะครับว่า ตรงปกไหมนะครับ เขาส่งอะไรมาให้จะตรงปกตามที่สั่งหรือเปล่า นะครับ ข้างใน เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังครับนะครับ นี่ก็เป็นของด้านในนะครับ ตรงปกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูนะครับว่า ใช้ได้จริงไหมนะครับ กับโครเมียม ครับ นี่ก็ จะมา ทำการทดสอบดูนะครับ กับน้ำยานะครับ เนี่ยครับ จะเห็นเป็นคราบนะครับ คราบคราบ ซึ่ง ใช้ผ้าเช็ดก็ไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ เป็นคราบคราบ นะครับ เป็นคราบ ไม่ออกนะครับ เห็นไหม ครับเขาที่เขาแนะนำนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก่อนนะครับ เช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็เอาน้ำยาลงนะครับ เขาบอกทิ้งไว้ประมาณ สามสิบวินะครับ แล้วค่อยเช็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนี่ก็ครบ ยี่สิบวินะครับเดี๋ยวลองมาเช็ดออกดูนะครับ ว่าไอ้ตรงตรงนี้ที่มันเป็นคราบจะออกไหม ออกนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ในนี้ชัดเลย ออกนะครับ อู้ มัน สุดยอดแท้หวะ อู้ นี่ครับ ออกนะครับ เงาเลยเห็นบ่ อู้ สุดยอดแท้เจ้า โอเคนะครับอันนี้ฝั่งยังไม่เช็ดนะครับเห็นไหม จะเป็นคราบอยู่นะครับ อันนี้คือฝั่งที่เช็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาน้ำลูบอีกทีหนึ่งนะครับ ใสขึ้นมาเลยนะครับ ในการในการ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับน้ำยาขจัดคราบโครเมียม ใช้ได้ดีอยู่ดีนะครับใช้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังใช้เสร็จนะครับเดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำ หมาดๆเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับหลังจากเอาผ้า เช็ด แล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือใช้ น้ำยาตัวนี้นะครับ ครับ นี่นะครับไอ้ โครเมียม ที่ ใช้ผ้าเปล่าๆเช็ดไม่ออกนะครับ นี่ครับ ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้น้ำยา กันดูนะครับว่าจะออกไหม ครับรอสักครู่นะครับให้น้ำยามันกัด ว่า มันจะออกไหม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดกันดูนะครับ จะออกไหม ออกอยู่นะครับ ออกนะครับ เงาขึ้นนะครับ เดี๋ยวใช้น้ำล้างแล้วก็ ผ้าเช็ดอีกทีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง K N A Channel นะครับ ขอฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ